มืดมิดไปพลัน เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อน ครั้นลองร้องลั่น ฝนตกมาพลันต้องตามฤดูกาล พยากรณ์ตรวจอากาศกรมอุตุ เกิดพายุแห่งไหนรีบไขผ่าน ดาวเทียมเครื่องเรดาร์กล้ารายงาน แจ้งข่าวสารเพื่อเราชาวประชา เราทำงานบริการตามหน้าที่ วิทยุทีวีชี้ไว้ว่า ทั้งหนาวนอนออกข่าวตรงเวลา อุตุนิยมวิทยา
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังผ่านทางวิทยุกระจายเสียงของกรมอุตุนิยมวิทยาทุกท่านนะคะ และ ท่านผู้ชมผ่านทาง Facebook Live ของกรมอุตุนิยมวิทยา ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยา ประจำวันพุธที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ออกอากาศทุกวันจันทร์ อังคาร พุธ เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันจุ๋ม สุนีเวสารัชชานนท์ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และขอแนะนำทีมงานในวันนี้นะคะ น้องเบนซ์ กิติชาญชนยุทธ รับหน้าที่เป็นผู้ควบคุม Facebook Live และพี่โรสนะคะ โรสปิยาโลนุชิต รับหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเสียงและรับโทรศัพท์ค่ะ คุณผู้ฟังสามารถร่วมมารายงานสภาพอากาศของท่านได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ค่ะ และวันนี้นะคะ อากาศจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาติดตามกับท่าน วิทยากรในวันนี้ค่ะ ผอ.ชัยชาญสิทธิวรนันท์ ผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลางค่ะ สวัสดีค่ะ ผอ.
ครับ สวัสดีครับ น้องจุ๋มและท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่วงนี้อากาศดีนะคะ ผอ.
ครับ
แต่ภาคใต้ก็ยังคงมีฝนอยู่
อ่าใช่ ยังมีฝนตกต่อเนื่องกันอยู่นะครับผม
ค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้ภาคตะวันออกก็ยังมีฝนเยอะอยู่ใช่ไหมคะ
ภาคตะวันออกก็เริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผม
อืม เดี๋ยวรบกวนผอ.
อ่ะได้ครับ
รายงานสภาพอากาศภาพรวมให้ก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับในช่วงนี้นะครับ บ้านเรานี่ทางด้านภาคตะวันออกรวมถึงภาคกลางตอนล่างด้วยเนี่ยมีแนวโน้มว่าฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับผม เนื่องจากว่าร่องมรสุมเนี่ยได้มีการขยับตัวสูงขึ้นมานะครับ แล้วประกอบกับ หย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมอยู่ทางด้านกัมพูชามีแนวโน้มที่จะเคลื่อนเข้ามาตามแนวร่องด้วยนะครับก็จะทำให้ในบริเวณภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้เนี่ยมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ และในขณะเดียวกันเองเนี่ยก็ยังคงมีลักษณะของลมตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เนี่ยเข้ามาปกคลุมทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง แล้วก็ทางด้านภาคเหนือบางส่วนนะครับผม ทำให้ในบริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนที่เกิดขึ้นในระยะนี้นะครับผม
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาติดตามสภาพอากาศรายภาคกันเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ เริ่มจากภาคเหนือเลยค่ะ
ภาคเหนือในวันนี้นะครับก็ มีฝนอยู่ประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ได้นะครับก็ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่ลำพูนลำปางตากสุโขทัยและพิษณุโลกนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตอนเช้ายังคงมีอากาศเย็นได้อยู่นะครับทางตอนบนของภาค แต่ทางตอนล่างของภาคก็จะมีฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นนะครับก็มีประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ได้นะครับและอาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีอากาศเย็นก็จะอยู่ประมาณ ทางตอนบนของภาคก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศานะครับแต่ส่วนทางตอนล่างของภาคเองเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศานะครับ ส่วนภาคกลางนะครับก็จะมีฝนอยู่ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับบริเวณจังหวัดราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาคร สระบุรี และพระนครศรีอยุธยานะครับ สำหรับภาคตะวันออกนะครับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักที่หนักมากบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด คลื่นลมในช่วงนี้อยู่แค่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับในกรณีที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรได้ลมในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะแปรปรวน นะครับในบางครั้งก็จะเป็นลมตะวันออกมาบางครั้งจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเนื่องจากความกดอากาศสูงทางด้านกัมพูชาเนี่ยจะเคลื่อนผ่านเข้ามานะครับผม สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัด ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส คลื่นลมทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็สูงประมาณหนึ่งเมตรเช่นกันนะครับผม บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็มีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับหรือทางด้านฝั่งอันดามันของเรา ก็มีฝนฟ้าคะนองอยู่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล ในช่วงนี้ลมบางครั้งจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้มาบางครั้งก็จะมีลมตะวันออกอ่อนๆนะครับแต่ขึ้นทางด้านฝั่งอันดามันนี้สูงประมาณหนึ่งเมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ในวันนี้จะมีฝนอยู่ประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
อืม
และมีฝนตกหนักบางแห่งได้นะครับอันนี้เฉพาะในช่วงบ่ายๆถึงค่ำนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเรามารับสายจากทางบ้านนะคะ ได้มีสายเข้ามาแล้วนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ คุณพรชัยจากพระรามห้าค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพรชัย
ฮัลโหลสวัสดีพี่ชัยชาญด้วยนะครับสวัสดีพี่ต้องไปยานเจ้าที่บรรยายครับเป็นอะไรตอนนี้กรุงเทพฝนมาอีกแล้วครับผมพี่ชัยชาญฮะ
ใช่มาอีกแล้ว
อันนั้นตกเลยครับเนี่ยอีนี้หนักไปทีนี้ตอนนี้ออกรอบที่สามแล้วนะครับ
<laughs> อืม มามันมาเรื่อยๆวันนี้
วันนี้ทำไมมาไวแต่ไม่คิดนะฮะทุกเองมันจะมาบ่ายๆแต่ว่าตอนค่ำวันนี้มาสิบเอ็ดโมงกว่าเลยนะครับวันนี้
เออมาเรื่อยๆวันนี้มาเรื่อย
อืม
จำเลย
ๆอืม
ค่ะ
วันนี้ช่วงกรุงเทพนะครับวันนี้ ฝน
ทั่วนะแต่ว่าจะบอกว่าทั่วในไอเดียมันกวาดมา เพราะตอนนี้ทางพระรามห้าตกไปแล้วตอนนี้มันมีอยู่ฝั่งตะวันออกอีกแล้วมีนบุรีหนองจอก
แล้ว ทีนี้เอเอเอผมเข้าไปดูในในหน้าเอาละอยู่แถวฉะเชิงเทราใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อมามากรุงเทพไวมากนะผมบอกเลย
อืมฮึ
จะเอจะไม่ผมวันนี้ไปอีกหลายชั่วโมงไหมครับวันนี้จากนี้ไป
วันนี้วันนี้ผมให้มาเรื่อยๆนะ
ออกมาเรื่อยๆเหรอ
ใช่ถึงแม้ว่าจะหมดเป็นชุดแต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตกอีกเดี๋ยวก็ตกอีก
บ่ายสามครับ อ๋อเหรอครับ
อืม
วันนี้กรุงเทพนี่คนจะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะวันนี้นะ
ครับ
ครับผมครับผมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณคุณพรชัยจากพระรามห้านะคะ มาต่ออีกสายหนึ่งนะคะ จากคุณธวัชชัยสนามชัยเขต สวัสดีค่ะ คุณธวัชชัย
สวัสดีพี่ชัยชาญแล้วก็น้องจุ๋มผู้ประสานทีมงาน เฟซบุ๊กไลฟ์แล้วก็พี่รถปิยาด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาตอนสิบโมงยี่สิบ ที่สนามชัยเขตตกหนักแฉะแบะเลยครับผมฝน
<laughs>
ทั้งลมทั้งฝนครับพี่ชัยชาญ
ครับ ครับ
แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะไปไหว้ครูที่เขตยานนาวานี่จะเจอฝนหรือเปล่าครับผม
มีโอกาสเจอครับเพราะไอ้ตัวโลที่วิ่งเข้ามาเนี่ย
ครับผม
มันก็จะ
ครับ
ผ่าน ปากอ่าวเราอะเนาะไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้มีฝนคล้ายๆกับวันนี้อยู่อะครับ
ครับพี่ ครับ
อืม
แต่ลมนี่แรงนะครับแต่ว่าฟ้านี่ไม่มีแต่ว่าผมกล้าใช้โทรศัพท์เลยเพราะว่าความปลอดภัยครับผม
อ่าดีครับผม
เออพี่ชัยชาญแล้ววันจะถามพี่ชัยชาญว่าวันเสาร์เนี่ยที่ชลบุรีศรีราชานี่จะมีทอดกฐินวันที่สิบเก้ากับวันที่ยี่สิบนี่ผมจะถามว่าวันเสาร์จะเจอฝนหรือเปล่าครับพี่ชัยชาญ
โอ้โห ยังมีอยู่ครับยังฝนยังออกจากพื้นที่นั้นยังไม่หมดนะครับผมเพียงแต่ในช่วงวันสองวันนี้มันอาจจะดูแรงนิดนึงในเรื่องของลมแต่ในช่วงนั้นก็จะมีฝนมาอยู่ครับผม
วันเสาร์นี่จะตั้งครับผม
เป็นเรื่อง ฝน
วันเสาร์จะตั้งองค์
ครับ
หกโมงเย็นแล้ววันอาทิตย์จะจะแห่จะแห่องค์กฐินประมาณสักเก้าโมงอ่ะเขาว่าเขาให้มา
โอ้โห
อืม
ถามผมให้มาถามพี่ชัยชาญว่าวันอาทิตย์จะมีฝนไหมครับ
วันอาทิตย์เหรอวันอาทิตย์ที่ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบอะครับผม
ค่ะ
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเท่าที่ดูมานะเท่าที่ดูมาเนี่ยสิบเก้ายี่สิบ
ครับ ครับ ครับ
ค่อนข้างที่จะเสี่ยงกับฝนนะครับ อย่างเงี้ยตั้งกฐินตอนหกโมงเย็นเองเนี่ยฝนมันจะตรงนั้นฝนร่องฝนมันอยู่ใกล้ๆแถบนั้นไง
ครับผม ครับ
นะ
ครับครับพี่
อย่างเงี้ย จะวันที่ยี่สิบเองช่วงเก้าโมงเป็นต้นไปใช่ไหม
ครับเก้าโมงจะแห่กฐินนะครับผม
ช่วง โอ้
อืม
ลำบากใจแท้ <laughs> ร่องฝนผ่านอยู่แถวนั้นเนาะ
ใช่ครับ
ยังมีฝนอยู่
ครับ
เดี๋ยวให้สอบถามใกล้ๆอีกทีหนึ่งดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันศุกร์ค่อยถามก็ได้ครับพี่ชัยชาญขอบคุณมากเลยคร
ครับ ครับ ครับผม
ได้
ับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณคุณธวัชชัยจากสนามชัยเขตนะคะ ต่อมาอีกสายนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเจเจจากสมุทรสาครค่ะ
สวัสดีครับทั้งสอง สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยังสมุทรสาครฝนตกอยู่ครับเนี่ย
อื
อ่าใช่
ม
ฝนตกฟ้าฟ้าร้องอยู่ครับ
อืม
อือฮึ
อืมวันเนี้ยฝนเออสมุทรสาครฝนมามีมาเรื่อยๆใช่ไหมครับวันนี้
ใช่
อ๋อจะมีมาเรื่อยๆจะมีมาเรื่อยๆถึงตลอดเลยใช่ไหมวันนี้ทั้งวันใช่ไหมครับ
ก็อาจจะเป็นทั้งวันแต่ว่าในช่วงนี้ที่ตกอยู่เนี่ยก็จะเหมือนกับพระรามห้าที่เขาบอกว่าฝนตกไปนั่นแหละเพราะฝนกลุ่มนี้มันขึ้นเข้ามาตรงเจเจ
อื
เนาะเพราะ
ม
อืม
ตอนนี้มันมีกลุ่มฝนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ตรงมีนบุรีหนองจอกนะเดี๋ยวก็จะเข้ากรุงเทพชั้นในได้เหมือนกัน
อืม
นะครับก็เดี๋ยวก็จะเคลื่อนออกไปเหมือนกันนะฮะ
อ๋อ อืมครับ เอ่อฝนนี้จะจะอยู่ถึงวันที่วันที่สิบสองเลยใช่ไหมครับ
ฝนช่วงนี้ ใช่ครับผมวันนี้สิบหกแล้วเนาะ ก็อาจจะอยู่ได้ยาวอยู่นะฮะกรุงเทพปริมณฑลถึงยี่สิบสองได้ครับผม
เออ อ๋อ เออตั้งตั้งแต่สัปดาห์หน้าเนี่ยอยากทราบว่ากรุงเทพจะเริ่มอากาศเย็นใช่ไหมครับ ฝนน้อยลงหรือเปล่าครับ
ฝนน้อยลงแต่ก็จะเย็นไหมยังไม่ถึงกับเย็นเท่าไหร่แต่ความรู้สึกเราอาจจะรู้สึกว่าเย็นได้นะครับเพราะอุณหภูมิมันลดลงมาบ้าง
ค่ะ
นะครับ
อ๋อครับ ขอบคุณครับผอชัยชาญขอบคุณ
ครับผม
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
น้องเจเจจากสมุทรสาครนะคะ เมื่อกี้มีสายเข้ามานะคะ จากพี่ออนบางปะกงนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ รู้สึกสายจะหลุดไปแล้ว เดี๋ยว เรามาอ่านข้อความจากทางบ้านนะคะ ที่ Facebook Live กัน คุณสุปกรณ์สอบถามมาว่าชลบุรีศรีราชาแหลมฉบังฝนกันฝนฟ้าคะนอง กำลังตกหนักเวลานี้เลยครับ
อือฮึอืม
รายงานมานะคะ
ครับ
แล้วก็สวัสดี ค่ะ จาก จากภาคใต้สงขลา ฝากข้อความทักทายกันมานะคะ เดี๋ยวเราค่ะต่อตอนนี้พี่ออนเข้ามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่ออนจากบางปะกงค่ะ
<coughs> สวัสดีค่ะน้องจุ๋มจ๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผอชัยชาญ
ครับสวัสดีครับ
ตอนสิบเอ็ดโมงโอ้โหลมแรงมากเลย
<laughs> ครับผม
ฝนก็มามืดเลยแต่เลยไปหมดแล้วค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้ยังครึ้มอยู่นะคะ
อ่าครับ
แล้ววันนี้จะตกไหมคะช่วงค่ำค่ะ
ช่วงค่ำตกครับผมช่วงนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเดี๋ยวก็น่าจะมีเคลื่อนตัวเข้ามาได้อีกอะครับผม
จ้ะน่ากลัวลมโอ้โห
<laughs> ครับ
อู้ไปหมดเลยตอนสิบเอ็ดโมงเนี่ยคิดว่ายังไงต้องตกแน่เลย
อืม ครับ
แล้วเสียงฟ้าเนี่ยร้องอยู่ไกลๆ
อ่าฮะ
ค่ะ
อ๋อมัน
จ้ะ
ลมแรงพาเลยบ้านพี่ออนไปหมดใช่ไหมกลุ่มนี้อืม
ใช่เลยไปเลยอะค่ะ
<laughs> ครับ
ใช่อยากให้ตกเพราะว่าหยุดมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะดินแห้งมาก
อืม ครับ
ค่ะ
ก็อ่าขออนุญาตนะคะฝากขอบคุณคุณอำนวยด้วยวันก่อนเขาพูดถึงก็คิดถึงทุกท่านเลยนะคะ เอฟ ซี ทุก
อืม
ครับ
ท่านเลยนะคะ
ค่ะ
รบกวนเท่านี้นะคะ
ครับผมอืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ออนจากบางปะกงนะคะมาต่ออีกหนึ่งสายนะคะสวัสดีค่ะคุณอำนวยจากบางบ่อค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านเลยค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้ลมแรงมากเลยค่ะ แล้วก็ฝนตก
อืมฮึ
สงสัยสงสัยฝนมาจากบ้านคุณออนน่ะ
ใช่ใช่พี่ออนผลักไป
ค่ะ
<laughs>
ตกเยอะตกเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตกแป๊บเดียว
<laughs>
อ
ค่ะ
ครับผมใช่ฝนส่วนใหญ่มันมาอยู่ไอ้ปากอ่าวเราอะครับผม
ืม
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เงียบละ
อืม
อืม
กำลังจะแดดอีกแล้วค่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> แล้วมันจะตกอย่างนี้ทั้งวันไหมคะเนี่ย
วันนี้มันจะมีมาได้เรื่อยๆนะไอ้รอบนี้ผ่านไปอาจจะหยุดไปสักพักใหญ่อะนะครับก็เดี๋ยวจะมีมาได้อีกเพราะว่าตัวแปรกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงระหว่างวันนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนมาอยู่นะฮะฝนแบบนี้ที่ยังอยู่ทางด้านภาคตะวันออกภาคกลางของเราเนี่ยก็ยังคงอยู่ได้ยาวอยู่นะครับ
เมื่อเมื่อไหร่ฝนจะหมดสักทีแล้วคะ
โอ้ยังไม่หมดค่ะเพราะช่วงนี้มันผันผวนแล้วก็เอ่ออย่างที่เขาบอกไปเนาะเป็นลานีญาอะไรเนี่ยนะครับก็คือก็หมายความว่าไอ้ชีวิตความเป็นลานีญาเนี่ยไม่ได้ว่าอ่าบ้านเราจะฝนชุกเนื่องจากไอ้ตัวแบบนี้แต่ว่าความกดอากาศสูงมาลงทะเลมันช้อนลมทะเลที่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นในความกดอากาศสูงที่มันจะเย็นแห้งจริงๆอ่ะมาไม่ถึงทางเราสักทีแต่ว่าอีสานอ่ะมันมีแล้วบางส่วนแค่นั้นเองที่แห้งไปนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณคุณอำนวยจากบางบ่อนะคะ
ครับครับ
คุณผู้ฟังนะคะ สามารถร่วมกันรายงานสภาพอากาศของท่านมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์สอง สามแปดสาม เก้าศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์สอง สามแปดสาม เก้าศูนย์ศูนย์สี่ ค่ะ มาต่ออีกหนึ่งสายนะคะ คุณอาหนุ่มน้อยเมืองเพชรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฟังเขาเข้าสายแล้วมันมันเที่ยวก็อยากจะถามว่า พวกตกทางเพชรบุรีก็เว้นตั้งวันที่สิบสองมา ก็อยากถามว่าค่ำๆเนี่ย ต่อไปนี้คืนนี้จะทำพูดถึงหรือเปล่าว่าจะมีมาถึงเพชรบุรีตลาดตะแลมเพชรบุรีไหม
มีมีมีผมว่ากลุ่มนี้น่าจะมีไปถึงได้อยู่ไอ้ที่มันผ่านผ่านภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ นะฮะ
โอ้
อาจจะมีเข้าไปบ้างแต่ที่มีเยอะๆน่าจะเป็นช่วงสิบแปดสิบเก้านั่นแหละครับผม
อื
แต่ก็แต่เมื่อวานนี้ก็รายงานที่เพชรบุรีบอกว่าแก่งกระจานชะอำสังซีโน้นติดต่อกันตั้งมีฝนแต่
ม
อืม
ที่บ้านแหลมวัดเขาตะเขาบางคกบ้านผมนี่ทิ้งมาตั้งวันที่สิบสองนะนะ
ครับ
อืม
เอาละยังไงก็ยี่สิบหกตลาดตะแหลมมาเที่ยวเส้นทางของคนบางบุญก็บ้านผมมีกฐินวัดเพื่อผู้ธรรมนี่ตำบลบางคกนั่นแหละเอาแค่นี้
อืม
เดี๋ยวกำลังติดธุระด้วยนะแต่ว่าก็ยังมันเที่ยวกับไอ้ที่ เข้าไปขอบพระคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณอาหนุ่มน้อยเมืองเพชรนะคะ เรามาตอบคำถามจาก Facebook Live กันต่อนะคะ ผอ
ครับ
เอ่อ ตอนนี้คุณรัชพลรายงานมาว่าตอนนี้ชลบุรีอำเภอเมืองฝนตกหนักมากค่ะ อื
อืม
ม แล้วก็ เอ่อ อุดรธานีร้อนมากครับ อ๋อ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ต้องระวังสุขภาพกันด้วยค่ะช่วงนี้ มีสายเข้ามาอีกหนึ่งสายค่ะ จากคุณบัณฑิตจังหวัดกระบี่ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับฝนเริ่มน้อยลงกว่าสองสามวันที่ผ่านมานะครับผม
ครับ
อืม
อากาศร้อนครับแต่ว่าตอนเย็นก็มีฝนได้บ้างครับแต่ว่าพอดีอยากทราบว่าเอ่อฝนแนวโน้มฝนนี่มันเป็นยังไงครับช่วงนี้
แนวโน้มฝนเนี่ยอืมมันขยับขึ้นขยับลงเนาะไอ้พวกนี้นะฮะแล้วก็ในช่วงของสัปดาห์นี้ก็ว่าได้เนี่ยทางด้านแถบอันดามันของเราเองเนี่ย ฝนที่จะเพิ่มขึ้นได้เนี่ยน่าจะเป็นในช่วงของวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ได้บ้างนะครับผม สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเดี๋ยวฝนก็จะมีการขยับลงมาอีกนะฮะการจะทำให้กระบี่มีฝนเพิ่มขึ้นได้ครับ
อ๋อครับช่วงนี้นี่สาเหตุที่ทำให้มีฝนนี่คืออะไรครับถ้าทางฝั่งอันดามันพวกนี้
อันดามันเนี่ยคือมันเป็นลมตะวันออกซะส่วนใหญ่เนาะ ลมตะวันออกซะส่วนใหญ่และร่องมรสุมก็มันไปขึ้นอยู่ข้างบน
อ๋อ
มากกว่าเดิมด้วยนะครับ
อืมครับผม ครับครับโอเค
ค่ะขอบคุณคุณบัณฑิตจากกระบี่นะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็มาต่อข้อความอีกนะคะ คุณยงยุทธทักทายเข้ามาสวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณยงยุทธนะคะ คุณกระปุกแดงส่งสติกเกอร์หัวใจมาให้นะคะ คุณอเนกส่งสติกเกอร์หัวใจมาให้ ขอบคุณข้อความที่ทักทายเข้ามาค่ะ คุณอเนกถ้าข้ามอำเภอพูนพิน จสทร้อนมากๆครับ
อืม
วันนี้จะมีฝนไหม
<chuckles> วันนี้อาจจะมีบ้างแต่ก็ยังไม่เยอะนะครับ
มีนะคะ แต่ยังไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วก็ศรีราศรีราชาตกฉ่ำมากเลยค่ะ แรงมาก <chuckles>
<chuckles>
ชลบุรีอำเภอเมืองตกแรง สงสัยจะแรงมากจริงๆ ทุกคนรายงานมา
แรงแรงครับแรง
มาบอก
เพราะดูจากเรดาร์เองก็เป็นสีส้มสีแดงอะนะ
เยอะมากเลยค่ะ
ตรงนี้แล้วมันเป็นแนวยาวตั้งแต่ปากอ่าวลงมาจนถึงพัทยาเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็แบบนี้มันเป็นลักษณะของกลุ่มฝนที่เป็นสคอไลน์นะครับผม
ค่ะ
ก็อาจจะมีลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้นในช่วงแรกที่ฝนกำลังจะเคลื่อนผ่านนะครับพอฝนเคลื่อนผ่านแล้วลมก็จะอ่อนลงแล้วก็ยังดูครึ้มๆอยู่นะครับผมก็ต้องระวังในเรื่องของลมที่เกิดขึ้นในช่วงของการเปลี่ยนแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณกัญชัยอำเภอลี้ลำลำพูนฝนจะหนักวันไหนครับ
ลี้ลำพูนฝนจะไม่หนักนะแต่มันอาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับผมของสัปดาห์นี้นะฮะ
ไม่หนัก ค่ะ คุณสมเกียรติบอกว่าดูเรดาร์ในจอตอนนี้ที่นครปฐมจะมีฝนกี่โมงครับ และ สิบแปดถึงยี่สิบสอง จะมีฝนหนักหรือหนักมากตกทั้งวันหรือบ่ายหรือบ่ายค่ำครับ
นครปฐมส่วนไหนของนครปฐมดีกว่าเพราะตอนนี้ฝนมันเข้าอยู่ทางที่เป็นในส่วนที่เป็นปริมณฑลของกรุงเทพ
นครปฐม ค่ะ
ก็คือในส่วนของพุทธมณฑลสาย หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยนะครับที่กำลังและกลุ่มฝนกลุ่มนี้กำลังจะเข้าสัมพันธ์นะครับถ้าเป็นนครปฐมตอนบนกำแพงแสนอะไรเงี้ยยังไปไม่ถึงมันจะเข้าตัวเมืองของนครปฐมก่อนนะฮะข้างล่างเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ถ้าเป็นอำเภอเมืองก็จะได้ฝนอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็คุณประดับดาวนะคะ สวัสดีค่ะ ผอ.ชัยชาญ และวิทยากรจังหวัดชัยภูมิอำเภอเมือง ฝนจะตกวันไหน ข้าวกำลังออกรวงค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ชัยภูมิ
ค่ะ
ฝนตกวันไหน
อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ฝนจะตกวันไหนค่ะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
วันนี้สิบหก สิบเจ็ด
วันนี้สิบค่ะ
สิบเจ็ดสิบแปด สิบแปด สิบเก้านี่แหละครับผม
อืม
นะฮะ จะมีการกระเพื่อมของอากาศซึ่งความแปรปรวนของอากาศเนี่ย อาจจะทำให้ประเทศไทยของเราเองเนี่ยมีฝนเพิ่มขึ้นมาได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าฝนตกหนักจริงๆอ่ะมันจะมาอยู่ไอ้ตรง ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้
อื
นะครับ
ม ค่ะ คุณสุพันธ์ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม จะมีฝนไหมครับ สิบหกถึงยี่สิบ นี้
วันที่ถึงยี่สิบมีฝนครับมีฝนแต่ไม่รู้จะเพียงพอหรือเปล่านะครับผมนะฮะ
อืม
เพราะว่าฝนการกระจายมันเพิ่มขึ้นมาในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ นะคะ แล้วก็ ทักทายกันเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ คุณชัยชันและคุณสุนี ทีมงานกรมอุตุทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ บางปะกงมืดครึ้มแล้วครับ คุณเอกชัย
อืมมันตกผ่านมาแล้วบางประกง
บางปะกงผ่านมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีมืดมาอีกนะอืมครับผม
<laughs> รอรอบต่อไปใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ แล้วก็ที่หาดใหญ่เสาร์อาทิตย์นี้มีฝนเยอะไหมคะ
หาดใหญ่เสาร์อาทิตย์นี้เอ่อ ฝนอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ฝนไปเยอะทางตอนภาคใต้ตอนบนข้างล่างก็จะมีฝนเข้ามาบ้างจากจากลมทะเลที่เข้ามานะครับ
อือฮึ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของฝนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ที่ ศรีดาโคราชค่ะ มีแดดครึ้ม ฝนลมเย็นๆ
อืม
รายงานสภาพอากาศเข้ามานะคะ เพชรบุรีแดดร้อนมาก
ครับ
ในจากชลบุรีจะเคลื่อนตัวมาถึง หรือเปล่าครับ
มีโอกาสถึงอยู่นะฮะมีโอกาสถึงอยู่ดูเขาค่อนข้างแรงแล้วกำลังเคลื่อนตัวมาเรื่อยๆอยู่นะครับผม
คุณอนุสรณ์ค่ะ ค่ะ ค่ะ อำเภอตาคีจะมีฝนวันไหน วันนี้จะมีเมื่อไหร่ ฝนจะชุกเมื่อไหร่คะ
โอ้โหฝนตาคีไม่ชุกนะฮะนะฮะมันจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นมาในช่วงของสัปดาห์นี้ที่จะมีฝนได้เพิ่มขึ้นนะฮะ
คุณบำรุง
นครสวรรค์เองก็ วันนี้ยังไม่ค่อยที่ฝนเพิ่มขึ้นมาก็ในช่วงของหลังจากสิบเจ็ดไปแล้ววันที่สิบเจ็ด
อือฮึ
สิบแปดสิบเก้านี่แหละมีฝนเพิ่มนะอันนี้คือความแปรปรวนทั้งหมดของประเทศไทยเลย
ค่ะ
นะฮะเหนืออีสานฝนเพิ่มและภาคกลางตอนบนก็เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ว่าปริมาณน้ำฝนมันยังไม่ได้เยอะมากสำหรับภาค ภาคกลางตอนบนนะฮะ
ค่ะ แล้วก็เวลานี้พัทยาฝนฟ้าคะนองมากครับ
อ่าใช่ลมก็โชกแรงด้วยนะระวังด้วยนะครับ
อืม ค่ะ แล้วแต่อุบลฝนตกวันไหนเมื่อไหร่ครับ
อุบลฝนตกเมื่อไหร่
ค่ะ
ฝนที่ วันนี้ก็มีได้เล็กน้อยแล้วนะ
อืม
นะฮะ แล้วก็ช่วงสิบเจ็ด สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี่ยฝนเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นฝนก็ลดลงอีกนะครับ
ค่ะ สงขลามีฝนมาก ไหมวันนี้
วันนี้มีไม่มากเท่าไหร่นะครับ
อืม
ฝนส่วนใหญ่อยู่ตอนกลางฝนตรงขาข้าจากเรดาร์เอง มีฝนที่อยู่ตรงหน้าชายฝั่งนะครับมีฝนอยู่หน้าชายฝั่ง ซึ่งอาจจะเข้ามาถึงได้ทางแถบสทิงพระอะไรถึงนี้นะครับผมแล้วก็ปากพยูนสิงหนครนะฮะครับ
ค่ะ ตอนนี้ดิฉันขอรายงานสภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ บางนา ฝนหนักมากค่ะ ตอนนี้ตกหนักมากมากนะคะ
ครับ
แล้วก็คุณวาสนานะคะ สวัสดีค่ะ พิจิตรยังมีฝนไหมคะ ได้ยินฟ้าร้องอยู่ แล้วจะเริ่มหนาวเมื่อไหร่
โอ้ยังไม่ค่อยหนาวทางแถบนั้นยังไม่หนาว
สองคำถามด้วยกัน ค่ะ
พิจิตรมีฝนไหมตอนนี้มันมี กลุ่มฝนฟ้าคะนองอยู่ทางเนินมะปรางที่จะเข้าพิจิตรนะนะ
ค่ะ
เข้าวังไกลพูนแถบเนี้ยนะฮะแล้วก็สากเหล็กนะครับ
อื ม รอลมหนาวมาอีกระลอกค่ะ
ลมหนาวที่มาแรงๆนู่นนะช่วงยี่สิบกว่าช่วงนี้ก็มามาเรื่อยๆแหละแต่เขายังไม่แรงแต่ที่ แรงมากขึ้นก็ช่วงยี่สิบกว่า ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองไปแล้วนั่นแหละครับ
ค่ะ แล้วก็คุณประสบสุขนะคะ รายงานมาว่าฝนตั้งเค้ามาอีกแล้ว น่าจะตกบ่ายครับ
อืม ครับ
ฝนมาจากอ่าวไทย ชัดเจน
อืม
ครับกับเปอร์
อ๋อครับ
อืม ค่ะ แต่ตอนนี้เรามาสรุป สภาพอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าและลักษณะอากาศ เจ็ด วันข้างหน้ากันนะคะ ว่า จะเป็นยังไงกันบ้าง แต่ตอนนี้ บางนาฝนตกค่ะ
ใช่ครับแล้วเราจะออกไปกินข้าวยังไงดี
<laughs>
<laughs> นะ
ค่ะ
ถ้าในช่วงนี้นะครับในยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยฝนก็ดูเหมือนว่า จะเพิ่มขึ้นมาทางด้านภาคตะวันออกที่ได้รับฝนที่รายงานเรื่องฝนกันมาตอนนี้แหละนะครับถ้าดูจากภาพถ่ายดาวเทียมเราเห็นเป็นกลุ่มก้อนฝนตั้งแต่เช้าแล้วแหละ
ค่ะ
แต่มีการเคลื่อนตัวเข้ามานะครับเพราะว่ามันมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ทางด้านกัมพูชาและร่องฝนมีการขยับขึ้นมาสู่ภาคใต้ตอนบนด้วยนะครับทำให้ ภาคตะวันออกรวมทั้งภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครเองเนี่ย มีการกระจายฝนของที่ดีแล้วก็อาจจะมีฝนตกหนัก ด้วยนะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะฮะภาคใต้เองก็ฝนตอนกลางถึงตอนบนเองเนี่ย มีการกระจายตัวของฝนเพิ่มขึ้น และแนวโน้มของฝนในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับก็คือ ในช่วงของ สิบหกถึงสิบแปด เนี่ยร่องฝนเองเนี่ยจะอยู่แถบๆนี้แหละนะครับยังไม่ค่อยได้ไปไหนนะฮะก็จะทำให้มีฝน ตกหนักอาจจะมีหนักมากเป็นบางส่วนแล้วก็วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เองเนี่ยความกดอากาศสูงอีกรอบหนึ่งเนี่ยเขาก็แผ่ลงมานะฮะแต่ที่แรงเล่าแรงๆจริงๆมันจะหลังยี่สิบสองอีกทีหนึ่งนะฮะตัวนี้ลงมาแล้วก็ลงทะเลไปเร็วทำให้มีลมตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นจากทะเลจีนใต้เนี่ย พัดเข้ามาสู่บ้านเราอีกด้วยนะครับก็เลยทำให้ในช่วงของสัปดาห์นี้อากาศค่อนข้างแปรปรวนอย่างมากเลยนะฮะ มีประเทศไทยตอนบนแทนที่ฝนจะน้อยลงไปเรื่อยๆแต่กลับมาว่ามีฝนเพิ่มขึ้นมาในช่วงนี้
ใช่
นะครับนะฮะเราจะมีฝนตกหนักที่หนักมากทางด้านภาคตะวันออกภาคใต้นะครับรวมถึงภาคกลางตอนล่าง
อืม
กรุงเทพมหานครราชบุรีอะไรแถบนี้นะสมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็สมุทรปราการนะอาจจะอย่างมากก็จะขึ้นไปถึงนครปฐมได้เหมือนกันนะครับ งั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมโชกแรงที่เกิดขึ้นในระยะนี้ไปด้วยนะครับนะฮะ ซึ่งในบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงอยู่แล้วเนี่ยอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับและควรดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่แปรปรวนแบบนี้ด้วยนะครับผมนะ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็เหมือนจะเป็นปลายฝนต้นหนาวใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมผ่านทาง Facebook Live ทุกท่านที่ติดตามรายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยาของเรานะคะ ท่านสามารถติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้ทาง Facebook เพจเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา และ YouTube TMDRadio นะคะ หรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดสอง วันนี้ขอขอบคุณท่านวิทยากรนะคะ ผอ.ชัยชาญสิทธิวรนันท์นะคะ ที่ให้เกียรติมาอัปเดตสภาพอากาศให้เรานะคะ ทีม แล้ววันนี้ทีมงานทุกท่านนะคะ สี่ เราขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ อ่า พรุ่งนี้ไม่มีนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยให้กรมอุตุนิยมวิทยาช่วยดูแล